ค่ะในช่วง7วันอันตรายที่ว่าเรายังต้องติดตามกันภาพรวมเนี่ยมีการเกิดอุบัติเหตุมากน้อยแค่ไหนนะวันนี้เราจะได้มาพูดคุยกับนายมหามะพีสกรีวาเมผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต12
อืม ค่ะ
songkhla ตอนนี้ท่านก็อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะผอ ค่ะผอ.ค่ะเดี๋ยวน้องสาวนุ้ยขอถามเลยนะคะผอ.ค่ะศูนย์ปภ12เนี่ยกับการดูแลเรื่องอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ในส่วนนี้เนี่ยมีเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับผม ครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับในปีนี้จากการเราเก็บรวบรวมตัวเลขช่วงที่รณรงค์เข้มข้นนะครับระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2564 จนถึงวันที่
ค่ะ อืม ค่ะ
4 มกราคม 2565 เนี่ย
อืม
โดยรวมแล้วใน 7 วันที่เราเก็บสถิติเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุการบาดเจ็บแล้วก็การเสียชีวิตก็ ลดลงจากปีที่แล้วลงมากนะครับ
อืม
กรณีของการเกิดอุบัติเหตุปีนี้ในพื้นที่ 5 จังหวัดนะครับที่ทางศูนย์ปภเขต 12 ดูแลอยู่ก็ ไม่ว่าจะเป็นสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสก็ตาม
ค่ะ
รวมแล้วบาดเจ็บ ทั้งหมด 153 คน
อืม
จากที่เกิดอุบัติเหตุทั้งหมด 143 ครั้งเนี่ย บาดเจ็บ 153 คน
ค่ะ
อืม
แล้วก็เสียชีวิต ปีนี้ แม้ว่าเราพยายามตั้งเป้าหมายว่าไม่ให้เกิดเสียชีวิตเลยก็ตามเนี่ย แต่ว่าก็ยังมีผู้เสียชีวิตอยู่ดีก็คือทั้งหมด 6 คนนะครับเป็นชาย
อืม
4 คนแล้วก็ หญิง 2 คน
ค่ะ
ที่เสียชีวิตเนี่ย เกิดขึ้นเฉพาะ2จังหวัดก็คือจังหวัดสงขลา 4 คน
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่ แล้วก็มีผู้คน
อืม
สัญจรไปมาเยอะนะครับแล้วก็จังหวัดนราธิวาส2 คน ก็รวมแล้ว6 คน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ปีที่แล้วในห้วงเดียวกันนี้ปีใหม่เนี่ย เสียชีวิต10 คนแต่ปีนี้ก็ เสียชีวิตเพียง6 คนก็ถือว่า
ค่ะ
ลดลงเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม
แม้ว่าเราจะเสียใจกับบุคคลที่ประสบอุบัติเหตุแต่ในภาพรวมของคนทำงาน ที่ทุ่มเท ไม่ว่าจะเป็นการตั้งจุดตรวจทั้งหมด107 จุดใน 5 จังหวัดเนี่ย
ค่ะ
มีผู้ปฏิบัติงาน 4,500 กว่าคนเนี่ย ก็รู้สึกดีกับตัวเลขที่เกิดขึ้นก็คือลดลงจากปีที่แล้วมากนะครับก็
อืม
เป็นเรื่องที่เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับ สำหรับ สาเหตุนะครับที่ ทำให้ เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ซึ่งจะตรงกับ สาเหตุของทั้งประเทศเลยในบ้านเราก็คือ กรณีของการขับรถเร็ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับขับรถเร็วเป็นสาเหตุหลักนะครับเพราะฉะนั้นนี่ ยังมีมอเตอร์ไซค์ซิ่งกันอยู่มาก
ค่ะ
อืม
นะโดยเฉพาะในเวลาช่วง ค่ำๆจนถึงประมาณ 3 ทุ่มเนี่ย
อืม
ก็จะมีการขับรถเร็วอยู่แล้วก็ประเภท รถนี่ก็หนีไม่พ้นรถจักรยานยนต์
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทุกปีตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรก็ คนที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บสูญเสียชีวิตนี่ก็เกิดจากการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ประเภทถนนก็ บนถนนกรมทางหลวงถนนเส้นหลักถนนในหมู่บ้านนี่ไม่ค่อย มีบาดเจ็บไม่ค่อยมีเสียชีวิตแต่ว่าถนน ทางหลวงเนี่ยก็ ขับรถเร็วได้แล้วก็ทำให้เสียชีวิต โดยเฉพาะในทางตรง ทางโค้งก็ไม่ค่อยมีเสียหลักอะไรเท่าไหร่เพราะว่าปีนี้ เรามีป้ายแจ้งเตือนอะไรต่างๆมากมายแต่ว่า ทางตรงนี่ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดในปีนี้ครับในภาพรวมก็จะประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ
ค่ะนอกจากพฤติกรรมการขับรถเร็วอะไรอย่างงี้แล้วเนี่ยค่ะยังมีพฤติกรรมเสี่ยงอย่างอื่นอีกไหมคะอย่างเช่นไม่สวมหมวกนิรภัยดื่มแล้วขับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แน่นอนนะครับก็คือ ขับรถเร็วแล้วทำให้บาดเจ็บเนี่ยก็เกิดจากการ ไม่สวมหมวกนิรภัย
ค่ะ
อืม
นะครับโดยเฉพาะ คน วัยรุ่นเนี่ยก็ไม่ค่อยสวมกันแล้วก็ทำให้เกิดการ กระแทก ส่วนที่เป็นสำคัญที่สุดของ ร่างกายก็คือหัวเนี่ยศีรษะนี่ไปกระแทกกับ ของแข็ง
อืม
หรือว่าพื้นถนนทำให้ เลือดคั่งในสมองแล้วก็ ทำให้ ส่วนใหญ่แล้วเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ ไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับแล้วก็
อ๋อ
เมาไม่ขับนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ เรายังควบคุมได้อยู่เพราะว่าเรามีการจัดตั้งด่านสกัด ในพื้นที่ชุมชนหมู่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ เจาะไปถึงครอบครัวเลย
อืม
เพราะฉะนั้นปีนี้เรื่องการเข้มงวดเรื่องของการเมาสุรานี่ถือว่าเราสามารถปฏิบัติการได้ผลเพราะว่าเราดูแลตั้งแต่ครอบครัว
ค่ะ
จุดไหนที่มีการเฉลิมฉลองแล้ว มีเมาสุรานี่เราจะส่งเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของพื้นที่อบต.เทศบาลนี่ไปคุมณจุดนั้นเลย
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดมีอาการมึนเมานี่เราไม่ให้ออก จากวงการเฉลิมฉลองเลยก็จะเป็นตัวเลขที่น่าสนใจเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืมค่ะผอ.ค่ะทีนี้ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะที่เขาเข้ามาร่วมบูรณาการร่วมกันกับปภ12เนี่ยค่ะมีหน่วยงานไหนบ้างไหมคะ
ค่ะ
ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับในฐานะที่เป็นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย
ค่ะ
หน่วยงานหลักที่เป็นจุดศูนย์กลางของการบูรณาการเลยก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง5จังหวัด ในเขตรับผิดชอบโดยทางปภ.เนี่ยเป็นเลขาก็จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน และก็บูรณาการกับหน่วยงานในระดับพื้นที่แม้ว่าจะเป็น
ค่ะ
สำนักงานขนส่งจังหวัด สำนักงานของ สถานีตำรวจ
อืม
ทั้งหลายนะครับแล้วก็ทาง
ค่ะ
แขวงการทางทางหลวงชนบท ก็ตาม ก็ช่วยกันบูรณาการแล้วก็ที่สำคัญก็หน่วยงานระดับพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลก็ร่วมกันจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดแนะนำ แล้วก็การหน่วยสาธารณสุขที่
อืม
ค่ะ
บริการการแพทย์ฉุกเฉิน หน่วยสาธารณสุขก็ช่วยได้เยอะนะครับกรณีที่เกิด
ค่ะ
อุบัติเหตุแต่ไม่เจ็บนี่เพราะส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ มีการบริการฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพทำให้คนที่ น่าจะเสียชีวิตแต่ว่าสามารถรักษาไม่ให้เสียชีวิตได้นะครับก็ช่วยได้
ค่ะ
ค่ะ
เยอะในเรื่องของสาธารณสุขแล้วก็ทางประชาสัมพันธ์ก็ได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชน ระมัดระวังในการขับขี่ตลอดช่วงระยะเวลา7วันนะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้เราเน้นช่วง7วันแต่ว่า
ค่ะ
ข้อเท็จจริงแล้วในการทำงานนี่เราทำงานทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ออกมาปีนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ทำงานในด้านการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนทั้งปีนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
หวังว่าในโอกาสต่อไปไม่ว่าจะเป็นช่วงปกติก็ตาม ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ตามก็ตัวเลขน่าจะลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมี การเพิ่มมาตรการต่างๆไปตามสถานการณ์การวิเคราะห์ข้อมูลแต่ละวันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเรื่องที่น่ายินดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวประมาณสัก 11 โมงนี่ทาง ส่วนกลางนะครับก็จะมีการแถลง ในภาพรวมของประเทศ
ค่ะ
ว่าทั้งประเทศนี่ลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นแต่ว่าจากการที่ผม ได้ดูตัวเลขขณะนี้เนี่ย ตัวเลขตั้งแต่วันที่
ค่ะ
29 จนถึงวันที่ 3 มกราคม 65 เนี่ย ตัวเลขลดลงเยอะมากนะครับก็จากปีที่แล้วเนี่ยมีคนเสียชีวิต
อืม
ปีที่แล้ว 4-5 วัน 7 วันเนี่ย มีคนเสียชีวิตทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
392 คนนะครับก็ประมาณ 400 ปีที่แล้ว 400 คน 7 วัน
อืม
แต่ปีนี้ใน 6 วันเนี่ยเสียชีวิตเพียง 300 คน
อืม
ก็ยังมีตัวเลขวันนี้อีกวันหนึ่งตัวเลขวันนี้ก็น่าจะไม่เกิน 20 คน 25 คนก็ประมาณ 300 ตีว่า 320 30 คนก็ลดลงจากปีที่แล้ว 400 คนมาก เพราะฉะนั้นนี่
ค่ะ
ภาพรวมทั้งประเทศก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับก็
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดใหญ่ๆที่มีการ เฉลิมฉลองมีบุคคลสัญจรไปมาเยอะก็ลดลงเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดภาคใต้เราอย่างเดียวครับ
ค่ะท่านผอ.คะแล้วจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะการตื่นตัวแล้วก็จากการสังเกตการตื่นตัวแล้วก็ความร่วมมือของผู้ใช้รถใช้ถนนทั้งการลดอุบัติเหตุแล้วก็การลดโควิด
อืม
-19 เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จากการที่ได้ รณรงค์ประชาสัมพันธ์ อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็การ ช่วยกัน มีมาตรการต่างๆทำให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะนะครับมีความตระหนัก
ค่ะ
เพิ่มขึ้นประกอบกับ เรื่องของ โควิด -19 เนี่ยทำให้ผู้คนก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งได้เช่นเดียวกันว่า ปริมาณการจราจรนี่ลดลงเพราะว่า คนที่มีความตระหนักในเรื่องของโรค แพร่ระบาดโควิด -19 นี่ก็ พยายามอยู่กับบ้าน ไม่ไปตามสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
มากเหมือนทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นนี่ปริมาณการจราจรความแออัดบนท้องถนนก็ น้อยลงนะครับแล้วก็
อืม
เราเน้นเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยด้วยรณรงค์มาตลอดทำให้ ประชาชน มีความร่วมมือในการที่จะร่วมกันป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุจากการที่รณรงค์มาประมาณ 20 ปีแล้วนี่ทำให้บุคคล
ค่ะ
โดยทั่วไปก็ตระหนักดีว่า อุบัติเหตุทางถนนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ อาจจะก่อให้เกิดความสูญเสียกับชีวิต
อา
แล้วก็อาจจะพิการเสียชีวิตตาย ก็ทำให้กระทบไม่ใช่เฉพาะชีวิตตัวเอง อาจจะกระทบถึงครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็สังคมต่อไปด้วยครับ
ค่ะ
อา
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะนายมหามะพรีสกีวาแมนะคะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต12 songkhla ค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะผอค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ